น้าเบียร์88สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับในช่วงพลังงานทางเลือกนะครับสำหรับใครที่สนใจรอก DC นะครับที่ร้านตอนนี้มีมือ 2 เข้ามาเล็กน้อยนะครับตัวนี้เป็น CURADO DC 200 XG นะครับ XG นี่จะเป็นรอบ 8 นะครับรอบ 8 นะ หมุนขวารอบ 8.5 นะครับรอบ 8.5 น้ำหนักตัวรอก 230 กรัม6บวก1 ball bearing นะครับในกล่องเนี่ยมีใบประกันครบเลยนะมันเป็นรอกมือหนึ่งอะไรนะครับนี่ใบประกันเขาอยู่นี่นะครับนี่ก็เปลี่ยนลูกปืนมาแล้ว นี่เห็นไหมนี่ลูกปืนเดิมนะเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับเจ้าของเดิมเขาก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ มาดูที่ตัวรอกกันนะครับหน้าตาของตัวรอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหมุนขวา DC ดังวีดปกติเลย นะครับริ้วรอยที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเนี่ยช่วงนี้ครับ กล้องเห็นเนาะนะครับนี่ด้านล่างไม่มีรอยนะครับแล้วก็นี่พวกนี้นะครับรอยเห็นไหมริ้วรอยอย่างนี้ นะครับ นี่คือรอยที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับนอกนั้นก็สวยปกตินะครับหมุนลื่น แค่หมุนก็ดังแล้วนะ ขอโทษ นะครับ แค่หมุนก็ดังแล้วนะครับเดี๋ยวถอดให้ดูตัวด้านในนะครับนี่ระบบหน่วงนะดู1อันนี้อยู่ที่1นะครับ นี่1แล้วเดี๋ยวปรับไป4ให้ดูนี่ปรับได้แค่4ระดับพอนะครับ1 2 3 4นะ CURADO นะครับปรับแค่4ระดับพอนะครับดู4โอเคระบบหน่วงปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูตัว DC นี่มันจะมาที่ Open นะครับ Open จะอยู่หน้า1นะแล้วบิดลงแบบนี้ครับ อันนี้คือชุด DC นะครับ ปกติสวยปกติไม่มีตำหนิอะไรนะครับแล้วก็ดูถ้วย spool นะครับนี่คือถ้วย spool นะครับไม่บินไม่คลอนไม่ร้าวไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ สภาพดีมากนะฮะเห็นไหม นี่นะครับซื้อไปใส่แขนแต่งใส่สตาร์แดกรอๆนะครับพร้อมใช้งานตัวนี้ราคามือหนึ่งอ่ะขายกันอยู่ที่ 7,200 นี่คือราคามือหนึ่งนะครับแต่มือสองวันนี้สภาพเนี้ย 4,690 บาทรวมส่งครับ ไม่มีปลายทางนะบอกก่อนนะครับไม่มีปลายทางนะครับขออภัยด้วยนะครับยอดมันเยอะก็เลยไม่อยากปล่อยปลายทางให้นะครับ 4,690 บาทครับถ้าลูกค้าอยากได้ลูกค้ารีบทักมา เมื่อวานนี้ใส่แขนแต่งของน้าเบียร์ไปแล้วมันโอเคเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพก็เลยใส่ตัวเดิมให้เลยตัวที่จะใส่ตัวที่จะขายให้เลยนี่นะดูสภาพของแขนแต่งเห็นไหมก็คือนี่เลยหน้าตาแบบนี้ตัวนี้ไม่แกะนะบอกก่อนพลาสติกตรงนี้ไม่แกะนะครับให้ลูกค้าไปแกะเองนะถ้าลูกค้าสนใจนะครับรวมแขนก็ยังราคาเดิม 10,000 กับอีก500โคตรถูก 10,000 อีก500รวมส่งนะ
แมวนี่เอาไว้ไหม
แมวไปด้วยก็ได้จัดไปแล้วก็ถ้าไม่เอาแขนก็ 9,000 ครับราคานี้เลยจบลืมบอกว่ามันมีคลิกเสียงปลาลาก นี่มีคลิกเสียงปลาลากด้วยนะ สวยๆนะฟังเสียง DC อีกทีนึงมาซูมใกล้ๆ
เบาๆเองอะ
โอเคไหมโอเคไหมโอเคก็ด่วนๆเลยจ้ะสวยๆแบบนี้